อยากจะด่าคนคิดเกมมากเลยเสียงแบบ เฮี้ยหลอนน่ะ อยากด่าคนคิดเกม Minecraft มากเลยตอนนี้ ไปหาโลเสียงพวกนี้มาจากไหนวะ ชักไม่อยากใส่หูฟังแล้วถ้าไม่ใส่ก็จะไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เดี๋ยวหันหลังมาตกใจไว้อีกนานไงว่าแล้ว ลืมไอ้กูเปลี่ยนอาวุธก่อน โอ้โหมีเยอะด้วยอ่ะ เฮ้ยเรามาถูกทางแล้วเรามาถูกทางแล้ว นั่นนั่นนั่นมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ซื้อนะคะหรือผู้บริโภคควรจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันมาถูกทางแล้วเรามาถูกทางแล้วมีเยอะแยะเลย
เอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในยามที่ลำบากและเกิดวิกฤตการณ์เช่นนี้ค่ะ
เดี๋ยวทางนู้นค่อยไปไปทางนี้ก่อนเมื่อกี้เราเห็นทางนี้มีอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเห็ดมาริโอปะเนี่ยกินได้ปะกินแล้วตัวจะใหญ่ขึ้น
การควบคุมราคาสินค้าและมาตรการ
เอ้ย
กับภาคธุรกิจ
โอ้ อย่าบอกนะเดินมาตั้งนานเพิ่มมาอุ้ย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 โห พระเจ้าจอร์จ เฮ้ยเฮ้ย โห อะไรอะ อะไรอะ อุ้ย เราเจออะไรเข้าอ่ะ เราตีมันตายไปแล้วเราตีมันแตกไปแล้วว่ามันคืออะไรอ่ะใครรู้มาบอกเราด้วย โอ้โห กล่องของใครวะเนี่ย เราว่านะจุดนี้เรา อุ้ย มันต้อง เราเหมือนเราทำอะไรผิดยิ่งใหญ่มากเลย เออ ขออนุญาตตอก จะได้เห็นโลกทัศน์กว้างขึ้น นะคะ เออพวกมึงอ้าว อะไรวะ โอเคไปดีกว่า อันนั้นอะไรอ่ะเหมือนกล่องดำ เมื่อกี้กล่องอะไรอ่ะใครรู้มาบอกเลยนะใครรู้อย่าลืมมาโพสต์บอกแล้วนะว่ามันกล่องอะไรอ่ะตื่นเต้นอ่ะ โอ้โห ถ้าใครเคยมาบุกถ้ำนี่แล้วบอกนะว่าออกทางไหนคือเรางงมากเลยนะจุดนี้ ทางนู้นเปล่าวะ เหมือนแบบมาผจญภัยแล้วได้พบอะไรสักอย่าง ขออนุญาตโกงหน่อยแล้วกันนะคือมันออกไม่ได้อ่ะ โอเค เอ่อ เฮ้ยมีเสียงไก่ เฮ้ยมีเสียงไก่ เฮ้ยนั่นไงทางออกของเรา เรากำลังจะคลิกออกไปแล้วอ้าว นั่น <sighs> กูไม่ได้อยากเจอมึงเลยนะ มาทำไมวะ นั่นไงทางออกของเรา โอ้ ทำไมมันสูงจังเลย โอ้พระเจ้าจอร์จเราเจอทางออกแล้ว อ้า ดีใจจังเลย ดีใจอ่ะ แต่ขึ้นยังไง นั่นนั่นลงมาลงมา เออ ลงมาลงมาลงมา ลงมาแล้วไปไกลๆ โอเค ทางนี้ล่ะ โอ้ จะได้กลับไปสู่โลกเบื้องบนอันกว้างใหญ่ ฮิว ชโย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 เราออกมาได้แล้วฮิวกระโดดหมุนตัว3รอบ <laughs> โอ้ยกว่าจะออกมาได้กูทับบ้า ใครเดิน ใครเดิน เอาเป็นว่าขอจบไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับการรีวิวรอบนี้ถือว่าเป็นการรีวิวที่สนุกระทึกมากเลย Minecraft ได้ถือว่าโอเคนะคะ เล่นได้สนุกดี ใครยังไม่เคยเดินสำรวจถ้ำก็ลองดูค่ะ แล้วถ้าเมื่อกี้ใครเห็นช็อตเมื่อกี้ช่วยมาบอกด้วยว่ามันเป็นกล่องอะไรไม่รู้จริงๆ ทำการพังมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขอไปสู้รบปรบมือต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่การรีวิวครั้งหน้านะคะ